สวัสดีจ้าฮัลโหล มาเด้อไม่กินลาบก้อยกับฝรั่ง <laughs> มากิน มากินก้อยขมกับฝรั่งจ้า ก่อนอื่นขอบำรุงครรภ์หนึ่งโบก จวด เหล้าขาวฝรั่งพี่น้องเปิดดูโบกซุ่ม มาเด้อพร้อมลุย คืออยากกินแต่ของดิบของดายคือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ย อ้าวเขาติดมือเตะโอ้ยเนาะอย่าง ติดมือแต่หัวปีแท้พ่อเอ้ย โอ้ย มีต้ม ต้มแซ่บ ฝรั่งกินลาบพี่น้อง ฝรั่งกินลาบ <laughs> เคยเห็นกันบ่อืม อืม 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 ไปซื้อเอ็นร้านจีนร้านจีนอยู่นี่มันมีสองร้าน มันไม่ได้เงินข่อยจะเกี่ยวดอกบักนี่ร้านนี้ ข่อยก็บ่ไปร้านมันจะเกี่ยวดอก โดนๆก็ไป ข่อยไปร้านประจำมันบ่มีร้านประจำข่อยมันบ่มี ซื้อของยังมันยันมันใหญ่กับ เฮาเฮาไปไปเบิ้งไปลือกไปค้นก็บ่ได้ไปเบิ้งก็บ่ได้เธอจะเอาอะไรเธอก็ถามฉันสิว่าซั่น ภาษาอังกฤษสำเนียงไทยกับภาษาอังกฤษสำเนียงจีนเจอกันฮะ มึงได้สิบ่ให้ลูกค้าเบิ่งของเนาะซั่นดอก เถียงกันก่อน ถ้าสั่นมึงก็คือปิดร้านไปโลด ขายของออนไลน์ไปเลยแล้วมึงสิที่ที่ไปไปเข้าไปเปิดตู้นะ เปิดตู้ซ่องแข็งไปเบิ่งนี่ พวกสบายนางพวก พวกเอ็น ฟันโลดวันเสียเงินกูอีกสนอกครั้งสุดท้ายที่กูจะไม่เหยียบร้านมึงสนอก ที่แรกว่าสิบ้า อยากเนี่ย <laughs> ไม่ได้เข้าไปแล้วเออจังไดก็ได้เถียงกับมันเราเอาซะต่อไปก็จะไม่ได้เงินกูอีกดอกสนอก กูจะบ่มาเหยียบร้านมึงอยากจะต้องต่อไปกูต่อให้กูบ่มีกินกูก็จะบ่มาเหยียบร้านมึงสนอก มันมีปกติร้านประจำคอยมันมีแบบนี้มันหมดนะพี่น้อง คนก็กินดีแล้วเกินเอ็น ครั้งสุดท้ายกูจะมานี่กูจะบ่เหยียบบ้านมึงอีก จบบ่สันดอกคอยบอกมัน สะบัดโบกใส่เลยค่ะ <laughs> นี่ บอกมันว่า มันบ่มีร้านจีนร้านเดียวนะอยู่นี่อยู่เมืองบาดมีสามร้านมันนะร้านจีน อีกร้านนึงกูขี้คร้านย่างไปมันไกล <laughs> อีกร้านประจำน่ะ มันติดกันแต่ร้านบ่มีก็เลยได้ไปร้านมัน ครั้นสิไปอีกร้านนึงก็ต้องย่างขึ้นไปเทิงอีก กระเป๋าก็เต็มคลองมาเท่านี้ ก็เลยต้องจำใจไปซื้อร้านมัน เหลือแต่มวยไทยกับมวยเก๊ก <laughs> มวยกินจะใส่กันก็ยังว่าไปซื้อเอ็นได้ซื้อ <laughs> เธออยากได้อะไรเธอก็ถามฉันสิว่าซั่นบักห่าแดกปอดมึงซั่นดอกมึงก็จะบ่ให้กูเลือกบ่ให้กูเบิ่งได้ติ ยังด่าคนบ่เป็นอยู่ อีหลีบ่ไปเหยียบอีกจักเทื่อ มันร้านประจำข่อยบ่มีข่อยก็บ่กิน คันเขาได้สร้างหรอกสร้างอีหลีเด้พี่น้อง <coughs> ข้างเขาในตับดำเขาว่าเด้ เฮ็ดให้แม่หมึน <laughs> คันแม่ได้หมึนแล้วแม่ก็ เกิดใส่เนาะ มันบ่มีร้านเดียวตัว แซ่บบักคัก <laughs> เอ็นเถียงกันกันเจ้าของร้านเขาก็แซ่บบักคัก เกือบ <laughs> เกือบนั่งเกือบนั่งพญาหัวลีได้ไปลองหยุดวิชาอัน ยังก็ มวยเก๊กกินนะ จมแล้วก็กินแซ่บตัวท่านนี่ มาเด้อ อืม อืม จะว่า <laughs> จะว่าคันบวกกัน มวยไทยเก๊กกับมวยไทยบ็อกซิ่งอันใดสิชนะ หรือจะจับเสมอ อย่าว่าเด้อ ตีกับแขกโมร็อกโกมาเราเด้อ <laughs> ไปเที่ยว ตีกันกับแขกโมร็อกโก อยู่อ่ะไปเที่ยวไอ้ฮอลแลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่ อัมสเตอร์ดัม ไอ้มาเป็นอันโรตเตอร์ดัม โคโคนัทบาร์โรตเตอร์ดัม เพราะว่าเป็นคนมักแขกมักผู้ชายแขกเลยมักพวก ตุรกีโมร็อกโกใช่ไหม ใส่กันมุนอุยปุยเกือบมันบุดสูงๆไข่หักเลย <laughs> อ่ะเต้นเต้นอยู่แล้วคนมันกับสร้างกระเทยสินะพวกกันพวกอะไรเต้นกินกัน พวกมันนั่นแหละไปหาซื้อกระเทยกินดีสิตายพวกนี้ พวกโมร็อกโกพวกตุรกี แต่ว่ามันหักรองไงโมร็อกโก <laughs> เต้นคอยเต้นอยู่ข้างหน้าข้างหน้ามันก็นั่งกลุ่มมันกลุ่มมันนั่งอยู่ข้างหลัง พากันเต้นอยู่ข่อยก็เต้นกับหมู่กับพวกดักก้าไอ้ดักก้าไม่ได้ไปไว้มันไปไปกับหมู่ไม่ยิ่ง น้ำกัน กระเทยไม่ค่อยผู้เดียว ว่าติดมาถีบตูดเลยไหม ครั้งนึงแล้วก็แล้ว ขอเซยขอไม่สนใจ เอาแม่มัน แอลกอฮอล์ในร่างกายเขาเริ่มมีแล้ว คันไอ เทือสองปุ๊บมันจะค่อยคันค่อยหันไปซัดใส่พัวบาดเดียวหมูไม่หมูมันเนี่ยมันดึงมาติดพัวข่อย ค่อยก็ถึงถึงถึงหนึ่งหมัดเหมือนกัน <laughs> แต่พอเป็นหมัดหมัดบักได้บักหมัดหมูมันหมูมันซอยกันแบบนี้แล้วหมูมันอีกตัวนึงอ่ะ มันมาหลายคนอ่ะหมูกับหมูตีกันเองบัดนี้เนี่ยเพราะว่า มันด่าบักนี้ว่ามึงไปตีเขามึงไปแกล้งเขาเฮ็ดหยังสินะมันด่าหมูมันว่ามัน หมูมันน่ะมาแกล้งข่อยเขาก็เลยตีกันเองสรุปแล้วข่อยก็เลยกลายเป็นนางเอกยืนเบิ่งเขาตีกัน ข่อยก็ยังแล่นไล่ไล่ตีบักที่มันตีก็ข่อยเกือบส้นสูงหักแหม มือสามารถยำเขาให้ว่าสิบ่ได้ <laughs> ข้างนี้แหละถือเข้าสวน แลกกันคนละหมัด แต่บักอันที่มันเฮ็ดเรื่องข่อยน่ะมันบ่ได้ตีข่อยหรอกมันบ่ทันข่อยข่อยตีมันแต่ว่าหมู่มันน่ะบักนั้นบักกันมันนั่นมันหักเสือกมาป้องกันหมู่มันเอามัดบักไดน้อร้อยใส่กูสะดักปุ่ม <laughs> บัดนี้มันก็ตะลุมบอนกันเอง เพราะว่ามันว่า มึงไปเฮ็ดเขาก่อนจังซี่นะมันด่าหมู่มัน ไปมาหมู่เสี่ยวเสี่ยวตัวเสี่ยวตีกัน ข่อยก็ยืนเบิ่งตัวบัดนี้ วิกก็หลุดบัดนี้ <laughs> ใส่วิกไปพร้อม วิกเสียไปใส่บุคนหลายๆยุมหัวกันวิกเสียรองเท้าส่วนสูงหัก โคโคนัทไม่เป็นบาร์ของสำหรับพวกพวกโมร็อกโกพวกตุรกีกันไปเที่ยวกันผู้ชาย ผู้ใด ผู้สาวผู้ใดผู้ใด ผู้สาว ผู้สาวหรือกระเทย คนใดมักส้นแขกก็ต้องเข้าหันโคโคนัทนั่นแหละจ้ะ ค่อยกลับไปว่าท่าน ไปกับพี่นั่งหน่อยแห่งมวล <laughs> เดี๋ยวค่อยไปบอกเดี๋ยวค่อยบอกคลิปหน้ากับพี่นั่งหน่อย ไปกับพี่นั่งหน่อยบ่ได้ไปตีกันนะ ผู้สาวผู้บ่าวตุรกีผู้บ่าวน้อย รอดตัวข่อยไปเซิง <laughs> เป็นตัวหัวตัวหัว ต้องให้นั่งหน่อยมาเล่าเองไม่ค่อยยังสะใจ <laughs> เดี๋ยวรอไอ้นางมาก่อน จากปั่นเดี๋ยวก็สิได้พ้อกัน อืม เอาละเศร้าเอาเดี๋ยว พี่น้องเพิ่นสิสั่ง ผู้ลางคนเพิ่นก็ มาเบิ่งกินบ่บ่ได้มาเบิ่งเว้าเพิ่นว่า <laughs> มีแต่เว้า เว้าหลายมันก็สิรำคาญสินะ กินแน่แต่ ได้ไปโบกนึงเราก็ได้เว้าดูพี่น้องขอโทษขออภัย ผู้ใดเว้าพื้นนะสมัครเลย <coughs> โอ้ ห่วย <coughs> คือว่าพื้นได้ใช่ไหม อืม มาหาว่าพื้นกันเด้อ กินน้ำตากระแจบพี่น้องลาบ ตำบักหุ่ง คนอีสานเนาะได้กินเนาะกิน ท้องถิ่นเจ้าของมันก็มีแห้ง <coughs> กินอยู่กับท้องห้อง อืม อืม ยาวแล้วคลิปนี้ ข้าจะบอกอะไร <coughs> บอกอะไรก็กินพี่น้อง ขอโทษจ้าคลิปนี้ ยี่สิบห้านาทีเลย <coughs> เกือบครึ่งชั่วโมง เวลาออกกำลังกายสิบห้านาทีมันก็ยังโดนห้ามันแท้ละ ประทากินเขาคือแป๊บเดียวนึง แซ่บพี่น้อง ไปแล้วจ้า ขอบคุณที่เป็นตัวไลค์แอปสไครนะครับพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันที่หน้าสวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาพ่อใหญ่ไปตรวจเลือด ครบกำหนดแล้วจ้า บ๊ายบาย เอา ลืม